ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง คุณยายอินไปหน่อย ลุกขึ้นขว้างรองเท้าขวดน้ำ ช่วยพระเอกลิเก กำลังถูกตัวร้ายรังแก กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักของคุณยายท่านหนึ่ง ที่ได้ไปดูลิเก คณะหนึ่งกำลังทำการแสดงอยู่ แต่งานนี้คุณยายกลับอินไปหน่อย เมื่อฉากหนึ่งได้มีตัวร้ายจะเข้ามาทำร้ายพระเอก งานนี้คุณยายก็ไม่รอช้า ขว้างขวดออกไปใส่ตัวร้าย โดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้โพสต์ระบุว่า คุณยายอินกับบทไปหน่อย ลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์ โดยในคลิปมีคุณยายคนหนึ่งกำลังเอาขวดน้ำพลาสติก พยายามขว้างใส่ลิเกที่กำลังทำการแสดงอยู่บนเวที เนื่องจากลิเกดังกล่าวกำลังเล่นบททำร้ายร่างกายคาดว่าเป็นตัวร้ายที่กำลังทำร้ายพระเอกของเรื่องอยู่ ทำเอาคุณยายถึงกับอินจัดและขว้างขวดพลาสติกออกไป จากนั้นคุณยายอีกคนก็ลุกขึ้นมาช่วยเหมือนกัน และเมื่อดาวร้ายโผล่ออกมาอีกคุณยายก็หยิบรองเท้ายกขึ้นมารอพร้อมขว้างใส่เลย ถ้ายังขืนมาทำร้ายพระเอกของคุณยายอีก หลังจากโพสต์ดังกล่าวโดนเผยแพร่ออกไปก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ งานนี้ไม่มีใครห้ามกันเลยนะคะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ